มีอะไรจะบอก อย่าเลื่อนนัดนะแล้วก็อย่าแอบไปด้วย นะคะ เดี๋ยวคุณมาพิมพ์ลายนิ้วมือด้วยล่ะ เดือนหน้าอย่าแอบไปก่อนนะ อย่าแอบไปก่อนละจ้าอย่าแอบไปก่อนนะจ้า ไปก่อนก็รู้นะ มารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะคะคุณแม่สิบสี่กรกฎาคม อย่าแอบมาอีกล่ะ สน.ทองหล่อค่ะ สิบสี่กรกฎาคมอย่าลืมมารับทราบข้อกล่าวหามาพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ อย่าแอบมาอีกนะเดี๋ยวมาก่อนกำหนดอีกล่ะมาให้ตรงวันถ้ามาไม่ได้แจ้งเลื่อนล่วงหน้า ไม่ใช่แอบไปอย่างนั้น จะให้แอบไปยังไงดิฉันก็รู้นะคะ ยุงแถวนั้นก็เป็นพวกดิฉันค่ะ มดตะนอยแถวนั้นก็เป็นพวกดิฉันค่ะหมาแมวก็เป็นพวกดิฉันค่ะ ไปเวลาไหนกูรู้หมด มาให้ตรงด้วยละบ่ายโมงน่ะ นะ ซื้อข้าวมาไว้รอด้วย ลูกจะได้ไม่อดจะได้ไม่ต้องโทษคนอื่น ปากแจ๋วแต่แววตาไม่ไหวแล้วค่ะ แววตาเธอมันฟ้อง ตามจริงไม่ต้องเอาลูกมาหรอกค่ะอ้อไม่ได้แจ้งลูกเขาอ้อแจ้งแม่เขา ไม่ต้องเอาลูกมาบังหน้า ญาติพี่น้องมีก็ให้อยู่สุราษฎร์ให้เขาเลี้ยงดูไป สน.ทองหล่อ มึงฟ้องเป็นคนเดียวเหรอคะ ไปทำผมมาใหม่ค่ะขอบคุณนะคะ เอาเด็กมาเป็นโล่ ไปดูไลฟ์ แม่มาตลกมากเป็นตุเป็นตะเขาเป็นตุเป็นตะมานานแล้ว แม่บอกเราพูดโกหกเพื่อจะได้ออกรายการได้เงินอย่าประสาทค่ะแม่ ตัวเองพูดโอ้ตัวเองพูดความจริงทุกวันตัวเองพูดความจริงคนเดียว โอ้ยเนาะ คิดแค่นี้เนาะ สมองเนาะ บี ทู หรอ แปดห้องค่ะต้องหาสปอนเซอร์ก่อนนะคะ คืออ้อน่ะดูแลทีมงานอ้อได้อยู่ค่ะแต่ว่ามีคนอื่นๆไปด้วยตอนแรกก็ มีคนจะให้ที่พักแหละแต่มันอ้อมัน มันออกไปไกลอ่ะเราอยากอยู่ในเมืองด้วยกันมากกว่า ทุกวันนี้ก็เป็นบ้าแล้วค่ะเขาไม่ได้ว่าสักวันเขาจะเป็นหรอก เป็นอยู่ <laughs> เป็นอยู่คุมือ อ๋อลงไลน์แล้วไปถล่มมาใช่ไหมอ๋อเอาบอกไม่ได้แล้วค่ะว่าพี่หนุ่มพักที่ไหน บ้านแม่เธอก็ไปนอนเลยจ้ะบ้านแม่นะ โอ้ยพักข้างบ้านของไม่ดีหรอก <laughs> สิบเอ็ดกิโลก็ไม่ไกลค่ะไม่ไกล นาลีสวัสดีคนไปไหนก็นางนั้นน่าจะเตรียมเนื้อเจียมตัวอยู่ไงยังกลัวอยู่ ไปไหว้ศาลหลักเมืองใช่ไหมไปค่ะพวกอ้อต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองกันก่อนอยู่แล้วค่ะที่จะขึ้นศาล อ่านไม่ทันพี่อ้อเอาเขามาพูดเขาสงสารพี่อ้อจะได้มีรายได้ <laughs> นกแซก เออ เหรอคะ ขำดี โอ้ย วันนี้วันที่สองแล้วนะ พรุ่งนี้วันที่สามแล้ว ถ้าไม่ออกมาขอโทษสังคมแต่เขาจะฟ้องฟ้องฟ้องเขาจะฟ้องเขาจะเอามาให้ไม่มีที่ยืนเลย งานเด้ งานหลาย เจอเม้นรัวๆก็นั่นไงลงไลน์หนีไง เขาไม่อ่านหรอกค่ะเขาอ่านไม่ทัน อืม เขาลงไปแล้วค่ะเขาลงไปแล้ว ตั้งทีมส่งหัวใจไงฉ่ำๆเลย หลังจากพมที่สองก็ยังไม่ทราบไงคะก็ต้องรอขึ้นศาลก่อน อ้อคงตอบแทนศาลไม่ได้ ก็ต้องรอติดตามเนาะ อ่านสิอ้อทำไมคะ มีอะไรคะ บางทีมันก็อ่านไม่ทันเนาะ เออจะให้อ้ออ่านแต่ของคุณบางทีมันอ่านไม่ทันค่ะก้มหน้าอยู่ค่ะเมื่อกี้เนี้ย ที่นี่ตอนนี้ไม่มีนิทานค่ะมีแต่เรื่องจริง หนึ่งลูกไม่ไปโรงเรียน ไม่ได้เอาโรงแรมหรูหรามากมายละค่ะมุดหัวลงไปนอนได้แล้วก็จบ <laughs> ลูกไม่ไปโรงเรียนจริงไหม มาตอบคำถามหน่อยนะ เออแล้วจะไปคุกคามคุณครูอ่ะจริงไหม จะไปแจ้งความคุณครูอ่ะ จริงไหม คุณครูคะถ้าคุณครูดูไลฟ์สดนี้อยู่ ไม่ต้องกลัวโรงเรียนผู้อำนวยการไม่ต้องกลัว ทางเรายินดีช่วยเหลือถ้าเขาฟ้องโรงเรียนนะคะ พรุ่งนี้ค่อยบอกแกก็ได้ คือถ้าจะฟ้องโรงเรียนนะคะโรงเรียนไม่ต้องกลัวคุณครูก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวทางเราช่วยเอง ถ้าคุณเที่ยวจะไล่ฟ้องคนอื่นไปทั่วแม้กระทั่งโรงเรียนเนี่ยลูกคุณจะเข้าโรงเรียนไหนได้ใครจะกล้ารับลูกคุณเข้าเรียนเอาถามหน่อย แม่พูดในไลฟ์บอกครูกับโรงเรียนเขาไม่ยุ่งเขามีจรรยาบรรณจริงหรอ แหมวันก่อนยังแวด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 ใส่เขาเลย ตอนนี้พูดดีแล้วหรอเห็นอีซอเห็นอีซอเปิดแล้วแบบยังไงยังไงก่อน สวยขึ้นทุกวันเพราะว่าเราปราบพวกมารศาสนาหรือเปล่า ใช่ไหม จะไม่พูดราคาอยู่นี้เดี๋ยวช่องบินนะถ้าบินช่องนี้วันที่หนึ่งวันที่สามสิบเธอจะไม่ได้เห็นหน้าฉันเลยนะฉันจะไปไลฟ์ที่สุราษฎร์ฉันจะไลฟ์ตั้งแต่สนามบินดอนเมืองมา นารีประมาณอันนี้ใครตั้งให้ฉันเนอะ โรงแรมเอเวอร์กรีนครับสบายมากเป็นเจ้าของหรือเปล่าคะจะสนับสนุนเราเหรอ แปดห้อง <laughs> จะหน่อยมันก็สิไปเว้าเสียกูยี่กว่ากูมาขอห้องพักกับซูก็ได้ แม่มันจอบบึงอยู่ละ อย่านะแอดมินกูรู้นะมึงแอบฟังกูอยู่ อืม เห็นไหมมันมาใต้มันมาขอห้องพักฟรี <laughs> โอ้ยมันก็มีคนดูแลพวกกูนั่นแหละค่ะ <laughs> ไหนขับไหนอะ ช่องดิฉันมันมีหนอนมีไส้เดือนมาทุกวันนะคะ มาจอบเบิ่งคู่มือ พี่หนุ่มไปค่ะพี่หนุ่มก็พักโรงแรมพี่หนุ่ม แต่อันนี้เขามีเจ้าของรีสอร์ทเขาจะให้เราแบบอืมไปนอนข้างบ้านแม่ดีไหม โอ้ ฉันดักคอไว้ไง ไปพักที่โรงแรมตาปีเก่าเลยค่ะแม่จองไว้รวมพลคนเชื่อมจิตเอาจริงเหรอ ไปพักโรงแรมเดียวกันเลยว่างั้น ไม่ไปค่ะเสนียด เสนียดที่ว่าพวกนั้นไปนอนนะถ้าคนอื่นไปนอนไม่เป็นไรค่ะแต่ไม่ไปค่ะ มันอึดหม่องนอนป่ะนะว่าจะให้ไปนอนข้างๆเพื่อนเขา โรงหลอบโรงแรมก็มีบอกอึดอยู่นะ สวยขึ้นทุกวันขอบคุณค่ะฟิลเตอร์ค่ะใช้ฟิลเตอร์ ทำไมเขามั่นหน้าเขาก็เป็นอย่างนั้นมานานแล้วเอาจริงๆแต่คราวเนี้ย ปากเขามั่นค่ะ แต่แววตาเขาไม่ได้มีความสุขเลยแววตาเขาไม่ได้มั่นใจเลย ต่างจากดิฉันนะคะแววตาเป็นประกายปิ๊ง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  มันมีอะไรหลอนกว่า นกซี่แล้ว โรงแรม บี ทู โรงแรม บี ทู คืนเท่าไหร่ เดี๋ยวผมโทรคุยเลยค่ะค่ะ มันมีอะไรหลอนกว่าเขาแล้วอ่ะ หน้าเขาตอนเสยะยิ้มเหรอ <laughs> น่ากลัว เฮ้ยหล่อที่หมายเลย จบเมื่อไหร่ ก็เดี๋ยวรอหมายศาลออกแล้วจ้าหมายเรียกตำรวจก่อนเนาะไม่รู้หมายเรียกหรือหมายจับ เขาเลิกมั่นยังก็ยังนะ ทำไมจะหยุดไม่ได้คะแปลว่าไม่ได้ติดตามใช่ไหมนี่ ใจเย็นๆเดี๋ยวก็จบไงแปลว่าไม่ได้ติดตามใช่ไหมเนี่ย ถ้าติดตามจะทราบนะคะว่ากระบวนการไปถึงไหนแล้ว ทำไมโบร้องทำไม โดนเขาเชื่อมจิตเหรอร้องทำไมฮะ ขึ้นศาลตอนบ่ายโมงครึ่งแต่เราน่าจะออกมาก่อนละค่ะเราต้องไปไหว้ศาลหลักเมืองไปกินข้าว โบงเป็นไร มีรถรับส่งสิคะดิฉันคงไม่โบกรถโดยสารไปหรอก ไปถึงขนาดนั้นแล้วก็ อ๋อเราคงไม่ออกมาเก้าโมงค่ะน่าจะสิบโมงสิบเอ็ดโมงนั่นแหละ แต่ว่าวันที่สองน่าจะออกมาเช้าเพราะว่าเรามีขึ้นศาล ว่าจะไปนะเดี๋ยวดูอีกทีนึงคุยกันก่อน ได้เนาะ เออ แต่ฉันก็อยากเว้นเว้อในเมืองไง ก็อีเจแมนนั่นแหละหาให้น่ะ ทราบมาว่าเด็กไม่ได้ไปโรงเรียนแล้ว ไม่มีที่ไหนติดเท่ากทมถูกต้อง ทำไมไม่ไปโรงเรียน ไม่รู้กับพ่อกับแม่เขา การศึกษาสำคัญสำหรับเด็กแต่พ่อแม่ ทำแบบนี้ ขอโทษทำไมอะคะ ทำไมต้องขอโทษคะ ไม่ขอโทษค่ะเพราะไม่ได้ทำอะไรผิด อ๋อ แป๊บนึง อย่าพูดเสียงดัง อย่าไปบอกใครนะ อย่าไปบอกใครนะว่าเราถูกหวยอะ สามแสนบ้าสั่งค่าห้องคือละห้าร้อยก็ว่าเวอร์ไรสามแสน ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร ยังไม่ได้รู้เลยว่าจะนอนไหนอาจจะไปนอนบ้านอีแมนก็ได้ อีจีแมนให้ไปนอนบ้านมันอยู่ นางอย่าใกล้ผัวฉัน พี่อ้อจะลบผัวให้เจแมนเหรอจะบ้าเหรอ จะไปลบได้ไงจะบ้าเหรอของของฉัน ใครจะไปบอกจะบ้าเหรอ วันที่หนึ่งมีคดีอะไร วันที่หนึ่งคดีพี่หนุ่มไงจ๊ะ หนึ่ง สามสิบอ้อเดินทางไป สุราษฎร์ค่ะ เห็นว่าจะมีพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์และจังหวัดใกล้เคียงเนี่ยจะมารอให้กำลังใจพี่หนุ่มที่สนามบินอันนี้อ้อไม่รู้จริงหรือเปล่า อยากสนับสนุนสองแสนตอนนี้ไม่มี <laughs> เศร้าเว้า พี่หนุ่มเป็นคนดีค่ะมีคนรอต้อนรับอย่างน้อยเขาก็เป็นสื่อที่ช่วยเหลือ หลายๆเคสเนาะ ได้ข่าวว่าจะมีคนให้กำลังใจใช่ไหมที่สนามบินไม่ใช่มาดักตบใช่ไหม เขาไม่ได้มาดักตบดิฉันเนาะ ไปจับหมอเถื่อนสนุกไหมสนุกค่ะ มาแถวไหนศาลค่ะศาลค่ะไปศาลสุราษฎร์จ้ะจะให้เอาบอกทุกตรงก็ไม่ได้เนาะสนามบินสุราษฎร์อยู่แถวไหนล่ะเนี่ยคราวเนี้ย เขาดักตบดิฉันเหรอ ป่าเถื่อนนะ สนามบินห่างจากตัวเมืองยี่สิบสองโล ก็นั่นแหละเราถึงต้องไปพักในเมืองเราจะไปพักในเมืองกันค่ะแต่ไม่รู้ที่ไหน ไม่บอก สนามบินคงไม่นอนใกล้สนามบินหรอกต้องนอนใกล้ศาลดีกว่า เดี๋ยวเอาดาวเรืองไปด้วยเอาไปทำอะไรคะ เอาไปให้หยาง กำลังเชื่อมจิตอยู่ อ๋อโรงแรมราชธานีเห็นดีเจแมนบอกอยู่ ศาลสุราษฎร์จ้า ไปสุราษฎร์ก็ขึ้นศาลสุราษฎร์ศาลสุราษฎร์นะจ๊ะ น่าจะศาลสุราษฎร์แหละศาลจังหวัดสุราษฎร์เลย สยามธานี น่าจะเป็นศาลศาลจังหวัดนะคะ เห็นว่าอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ศาลพระภูมิแน่นอน พี่อนันต์ชัยไม่ได้ไปค่ะพี่อนันต์ทนายอนันต์ชัยติดศาลจ้ะ ไลฟ์สดแม่ดูเป็นคนดีมากไม่น่าทันละมั้ง ดาวเรืองพิทบูที่กัดยายอ๋อหมาชื่อดาวเรืองเหรอเอาไปทำอะไร เอาไปกัดเขาเหรอ มหาหมีไม่ได้ไปค่ะพี่อนันต์ชัยไม่ได้ไปค่ะเพราะว่าติดติดศาลค่ะ แพรรี่ไม่ได้ไปจ้า สามสิบค่ะ มีผู้แสดงผู้กำกับคนบอกนำมาครบเลยแมตช์นี้เป็นของทนายของพี่หนุ่มใช่ค่ะ เรื่องวันที่หนึ่งเป็นเรื่องของพี่หนุ่มค่ะที่ฝั่งนั้นฟ้องพี่หนุ่ม ตามจริงนัดเนี้ยพี่หนุ่มไม่ไปก็ได้ค่ะแต่พี่หนุ่มจะไป และพวกเราจะไปส่วนของอ้อทนายเปียกและอี้แทนคุณวันที่หนึ่งสิงหาค่ะที่ศาลสุราษฎร์ธานีเช่นกันดิฉันก็ต้องไปอีก ไม่เป็นไรกูนั่งเครื่องไปไปได้ อยากให้ถึงไวๆที่จริงอ้อมีเคสนะต่างจังหวัดแต่ว่าเคลียร์ไปแล้ว ถ้าไปต่างจังหวัดอ้อจะกลับมาไม่ทัน เมื่อคืนไม่ไลฟ์ต่อค่ะอ้อไปคุยงาน ไปคุยงานกับพี่ปิ่นพี่ปิ่นโทรหา อ่าไปคุยเรื่องคดีเรื่องอะไรต่างๆนานา ก็เลยยาวหน่อยแล้วก็มี อ่ะมันมีเรื่องหลายๆอย่างที่กำลัง ดูกันอยู่ นะคะว่า อืมจะเปิดเรื่องนี้ดีไหม เมื่อวานอ้อไปคุยแล้วค่ะไปคุยแล้วพี่ปิ่นพี่ปิ่นดีขึ้นนะคะก็เป็นธรรมดาค่ะมุมอ่อนแอผู้หญิงทุกคนมีหมด คือเมื่อวานพี่ปิ่นโทรหาอ้อเอง แล้วก็มีไปคุยกันเรื่องงานเรื่องของบุคคลที่สามที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องคดีพี่ปิ่น เป็นคนที่ เป็นคนที่ เคยไปออกรายการแล้วทำเขาเจ็บช้ำดีกว่า อ่านั่นแหละ นะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะมีทนายแก้วเข้ามาดูแลคดีซึ่งเมื่อวานนี้ก็คุยกับพี่แก้วไปแล้วนะคะ อืมแล้วเรายังมีหลักฐานอื่นอีกมากมายนะคะที่อ้อมีอยู่อ้อก็จะเอาไปช่วยพี่ปิ่นเหมือนกัน เอออ้ออ้อมีทุกอย่างแหละ มีทั้งหลักฐานมีทั้งพยานบุคคล เออที่จะช่วยพี่ปิ่นเหมือนกันนะคะ อ้อก็เลยต้องรีบลงไลน์เพื่อไปไปดูหลักฐานแล้วก็พยานที่เข้ามาหาเข้ามาหาเราเมื่อวานนี้ เขามีปัญหากับดาราท่านหนึ่งแต่มีบุคคลท่านหนึ่ง อ่าที่เคยเป็นข่าวกับพวกเรา ไปอยู่เบื้องหลัง ช่วยเหลือดาราท่านนั้นดีกว่าอ่ะ แต่อ้อก็บอกพี่ปิ่นแล้วค่ะว่าไม่ต้องกังวลนะคะมีทนายแก้วนะคะคอยช่วยอยู่แล้ว ไม่ทราบนะไม่ต้องพิมพ์ชื่อมานะคะอ้อไม่ทราบ แต่เมื่อวานก็ได้พยานหลักฐานมาพอสมควร